สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ไม่วันเสาร์ วันนี้ไม่ได้ออกไปยิงปลานะฮะ ไป2 วันแล้ว เสาร์อาทิตย์นี้ต้องทำงาน เดี๋ยวแม่บ้านเขาบ่น ก็ ขึ้นแลกเกอร์วันนี้กำคออีก8ตัวแล้วก็มือสอดอีก4มือสอดนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะฮะ แม่บ้านเขาทักหาแล้ว มือสอด4ตัวแล้ว คือ สั่งแว่น ทักทางไลน์ไปฮะเบอร์โทร 0633399899 หรือเป็น ID ไลน์ด้วยเลยหรือว่า ID ไลน์ 13132522 ครับ ทักไปทาง ID ไลน์เดี๋ยวแม่บ้านเขาเย็นๆแม่บ้านเขากลับมาจากทำใบขับขี่เดี๋ยวเขาเข้าไปอ่านครับ อันนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับ อันนี้มือสอด ตัวนี้คือมีเจ้าของหมดแล้วเดี๋ยว รอสีแห้งประกอบแล้วก็ได้ส่งให้ ส่วนกำคออีก8ตัวนี้ เดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหานะฮะว่าถึงคิวใครมั่ง สองตัวนี้ก็จะติดกับพี หน่อยๆครับ ปะปนกันไป ชุดนี้จะเป็นบอลแท็กทั้งหมดนะครับ จะเป็นบอลแท็กทั้งหมด กำคออีก8ตัวจะเป็นบอลแท็ก ถึงคิวใครเดี๋ยวมาบ้านเขาทักหานะฮะที่จะเอากำคอ ส่วนมือสอดก็สั่งไปอยู่แล้วเดี๋ยวก็ น่าจะประมาณอีก 2-3 อาทิตย์มา เดี๋ยวก็ทำขึ้นให้ครับ เป็นทรงกำคอนะครับครอบไกสแตนเลส มันก็จะเป็นมือสอดอันนี้เป็นไม้ประดู่นะฮะเป็นประดู่ส้ม เป็นประดู่ส้ม อันนี้ลงแล็กเกอร์เงาไป2รอบแล้ว เดี๋ยวลงอีกประมาณรอบหนึ่งครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนกำคอก็ลงไป2รอบเดี๋ยวรอลงอีก ประมาณนี้นะฮะเป็นบอลแท็กนะครับ ถึงคิวใครแล้วที่ยังไม่ได้เป็นกำคอทักกลับมาอีกทีหนึ่งฮะจะให้แม่บ้านเขา ดูให้ว่าใครได้คิวแล้วจะได้ทำขึ้นให้ครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวทำการจัดส่งให้ โอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ